ครับก็ในเรียกเรียกว่าช่วงนี้คนอาจจะให้ความสนใจทองนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการเงินการลงทุนแล้วก็พอมีผลตอบแทนที่ดีเนี่ยมันก็จะมีเพจปลอมที่เป็นมิจฉาชีพออกมาทำค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะบน Facebook บน TikTok บนโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็อยากออกมาประชาสัมพันธ์เพื่อให้นักลงทุนใช้ความระมัดระวังนะครับในการ ที่เห็นแล้วมีผลตอบแทนได้เยอะเกินความเป็นจริงจริงๆอันนี้ก็ต้องเอะใจไว้ก่อนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือต้องดูว่าบัญชีที่เขาให้โอนเงินไปเนี่ยหากเป็นบัญชีบุคคลนะครับซึ่งไม่ใช่เป็นนิติบุคคลหรือรูปแบบบริษัทที่เป็น ชื่อของห้างร้านที่ให้บริการเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องเอะใจและให้ความระมัดระวังนะครับถึงแม้ว่าวันนี้เราสามารถดูได้ว่าบน Facebook เองเนี่ย เพจของ ผู้ผู้ประกอบการอาจจะเป็นเพจที่เรียกว่าถูกการ verify หรือการ ติ๊กว่าเป็นเป็นรูปบริษัทนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยในเรื่องของการใช้เงินจ่ายในเรื่องของสปอนเซอร์อะไรเงี้ยบางทีก็ทำให้เพจพวกนี้ รวนไปได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ถ้า ไม่แน่ใจจริงๆก็น่าจะโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าติดต่อทาง Official Website ของแต่ละบริษัทห้างร้านครับงั้นก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไว้ทางนี้ด้วยเพราะว่า ช่วงนี้เองเพจปลอมก็ระบาดค่อนข้างเยอะครับ